ท่าต่อไปจะทำอะไรคะ
เราทำท่าแพงค่ะ
แพงค่ะ
อ่าแนะนำตัวก่อนด้านขวาสุดนะครับ
นาโนค่ะ
แม่นี้ค่ะ
นานาค่ะ
ปอโอครับ เดี๋ยวเราจะมา challenge plank กัน
ว่าใครนานที่สุด
มา
เตรียมตัว นะคะ
Are you ready?
No no not now
โอเค
จับเวลาค่ะ
Not ready.
โอเค
ก็จะจับเวลานะคะ หนูกดสตาร์ทเลย
นานาไกลเกินลูกมามามาเอามาใกล้โอเค
อ่ะ
One
เอา
one
นานาเดี๋ยวเจ๊กดเอง
ถ้าต้องถูกด้วยนะคะ
One
เอา
เดี๋ยวเรา
เอาย่างเริ่ม
หนึ่งสองสาม
One two three อันนี้ครอบครัวนะคะ ไม่เกี่ยวกับเป็นลูกใคร
Happy birthday to you.
Day to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday.
โอ้จะตายแล้ว
birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เจโน เจโนล่วงไปหนึ่งแล้ว
Happy
Happy birthday
ค่ะ
birthday to you.
ยัง ตอนนี้แพ้ไปหนึ่งนะคะ
Happy birthday to you.
ยัง
สามสิบวินาทีแล้วค่ะ
Happy birthday, Happy birthday,
โอ้ ยจะตาย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
นานาแก้มน้องนางสิลูก
Happy birthday. จำไม่ได้
แก้มน้องนางและแดงกว่าใคร
แดงกว่าใคร ใจ
หนึ่งนาทีไวๆโอ้
ตรงนึง ยังไม่หนึ่งนาทีเลยจ้า ใกล้หนึ่งนาทีแล้วหนึ่งนาทีแล้ว
เออ
อ่าแม่ยังอยู่
มีแพ้ไปหนึ่งนะคะแพ้ไปสองค่ะ
แพ้ไปสองค่ะ เหลือแม่กับนานาค่ะ
โอ้ โอ้ นานาตัวอย่าติดนะคะ
เสื้อค่ะเสื้อ ว้ายแบบว่า
ตัวเล็กนี่ทำไมมันซ่าจังเลยเนี่ยฮะ
เฮ้ยกางเกงกางเกงอย่าติด
ไม่ติดไม่ติดน้องไม่ติดหรอก
ตอนนี้นะคะ
ขอสองนาทีค่ะ
จะสองนาทีแล้วนะคะ
จะได้ไหมคะ
สี่สิบเอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หก
สี่สี่ สี่ห้า สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
สี่เจ็ด ห้าสองห้าสามห้าสี่
ห้าสี่ห้า ห้าหก
ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ
ห้าเจ็ดห้าแปด ห้าเก้า สองนาที
โอ้ my god
พอละ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
บ๊ายบาย